สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ ซานี่ SY 204 วันนี้มาพร้อมคนขับใหม่ครับ ป๋ายา ล้างเนื้อล้างตัวหน่อยครับ หลังจากที่จมโคลนมา สองรอบแล้วครับ วันนี้ได้คนขับใหม่ก็ ล้างเนื้อล้างตัวหน่อยครับทำความสะอาดหน่อย ป๋ายาเพิ่งมาถึงตอนรถขึ้นแล้วครับ ก็ รับหน้าที่ล้างเลย รับน้องซะหน่อย เมื่อยปะป๋า โอ้ เอี่ยมเลยครับ หลังจากคนขับใหม่เข้ามาประจำการ เจ้าซานี่ SY 204 ล้างโคลนออกแล้วครับ ที่มันติดตาม ใต้ท้องเครื่องครับ ใต้ ป๋ายารับหน้าที่ ล้างเอี่ยมเลยครับ ที่เห็นอยู่ในน้ำนี่ปลอดภัยครับ เพราะว่าตรงนี้เป็น ชั้นทรายแล้ว แน่นพอสมควรครับ เนี่ยแหละครับ เยี่ยมเลยครับ ตอนจมนี่ โคลนนี่ขึ้นไป เสมอตรง ฝาถังน้ำมันเลยครับ ป๋ายาก็ทำความสะอาดออกแล้ว ก็ไม่มีอะไรเสียหายแล้วครับ ก็พร้อม ปฏิบัติ งาน ในวันพรุ่งนี้แล้วครับ พร้อมลุยงานต่อแล้ว ทางด้านซารี NY 204 ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น6ล้อครับ ที่มารับดิน ใกล้เลิกงานแล้วครับ นี่ป๋ายาก็ทำงานทั้งวันครับ ตอนเย็นก็มาจอดล้าง ทำความสะอาดหน่อย บรรยากาศโดยรวมครับ นี่ พี่ตุ้มตามก็ขึ้นมาจอดแล้วครับได้เวลาเลิกงาน ส่วนฝั่งนี้ก็ ใกล้แล้วครับ น่าจะเที่ยวสุดท้าย ปล่อยตัวครับ ดันตูดส่งหรือเปล่า ไปได้ครับ โอ้ควนขโมงเลยครับ มาถึงก็ รับงานหนักเลยครับป๋ายา นี่เรียกว่ารับน้องโหดกันเลยทีเดียว นี่ไม่ใช่ถอยลงคืนนะครับ อันนี้ดินแห้งบรรทุกมาจากฝั่งทางแคมป์ที่พักครับ ดันลงมาครับ เสี่ยแทน อ้าว เสียตูดแล้วครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ